สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้เราได้พูดคุยกันครับย้ำหน่อยครับวันนี้เป็นรายการสดหลายคนอาจจะดูว่าเมื่อกี้มีการเข้าช่วงไปเบาๆปัญหาเทคนิคนี่คือความน่ารักของรายการสดแน่นอนถ้ารายการสดก็ต้องได้คุยกับอาจารย์เสรีแน่นอนนะครับ SMS มาครับ 4642200 หรือ Facebook ก็ได้ตอนนี้เรา Facebook Live อยู่นะครับที่ Facebook/ เสรีดราม่าสวัสดีอาจารย์ก่อนเลยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
แหมต้องขอประทานโทษอาจารย์พูดไปแล้วนิดนึงเมื่อสักครู่แต่มีปัญหาเทคนิคเราโดยปิดกันไปเข้าเรื่องดีกว่าเรื่องแรกที่ก๊อฟนำมาเป็นเรื่องของคุณแม่เขาบอกว่าลูกถูกเพื่อนผลักโต๊ะทับนิ้วกระดูกแตก
ค่ะ ใช่
พ่อคนทำบอกเรื่องเล็กเรื่องเล็กอาจารย์แสดงว่าอาจารย์รู้อยู่แล้วแต่ก็ขอย้ำหน่อยว่าเรื่องนี้มันปรากฏในเพจ Facebook ของแหม่มโพธิ์ดำเมื่อก็พูด
แหม่มโพธิ์ดำเนี่ยเวลาใครเดือดร้อนแล้วไม่รับความใส่ใจถูกเพิกเฉยอะไรต่างๆเธอจะเข้ามา
เชิญฮะ ครับ
เธอจะเขียนให้อะไรให้
ที่ก๊อฟย้ำเรื่องนี้เพราะก๊อฟรู้สึกว่าเวลามันมีเพจที่เข้ามาช่วยเหลือคนนั้นคนนี้แล้วมันทำงานรวดเร็วกว่าคนที่ต้องดูแลเรื่องเนี่ยอาจารย์ มันกำลังไปสู่สังคมอะไรครับอาจารย์ครับ
สังคมแห่งพลังโซเชียล
อ่าฮะ
คือถ้าเกิดไม่มี
ครับ
การพูดจาในโซเชียลหลายคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็จะเพิกเฉย
ก็จะนิ่งๆช้า
ใช่นะแต่พอเรื่องราวมันเข้าไปอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วตอนนี้เรามีเหล่าบรรดาผู้สื่อข่าวทั้งหลาย
ๆครับ
journalist นะคะ
ครับ
เป็นลูกค้าของโซเชียลด้วย
ใช่กำลังจะต่อจากอาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้ข่าวเนี่ยส่วนใหญ่คือโซเชียลว่าอะไรปุ๊บเอาขึ้นมาบน
ใช่เพราะฉะนั้นจากออนไลน์
ทีวีเลย ครับ
มันก็มาปรากฏออฟไลน์เพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบมิอาจจะนิ่งเฉยได้นะคะ อย่างยายคุณป้าที่กู้เงิน นะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวในที่สุดตอนนี้มีคดีเต
เต็มไปหมด
็มไปหมดที่จะทำให้คนคนนั้นเดือดร้อนคนที่เป็นคนให้กู้นะคะอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวอะไรก็ตามหรืออย่าง หนีไป13ปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่คนที่รับผิดชอบไม่อาจเฉยได้ครับ
ก็จะเจอกัน ดังนั้นก็จะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆก็ถ้าเป็นเพจที่รับผิดชอบสังคมแล้วก็เอาใจใส่เอาใจช่วยมันช่วยเหลือกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเรื่องของเราต่อก็เป็นเรื่องของคุณแม่แหละเขาบอกว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่โรงเรียนคือเด็กชายคนนึงเนี่ยเขานั่งเก้าอี้สองขาแล้วเหมือนนั่งโยกโต๊ะอาจารย์โต๊ะก็ล้มไปโดนขาลูกสาวอย่างแรงจนเลือดออกเยอะมากก็พาไปรักษาตัวซึ่งคุณผู้ชมครับทางโรงเรียนก็รับผิดชอบนะก็พาไปนู่นไปนี่แต่คุณแม่เนี่ยอยากให้ผู้ปกครองของน้องผู้ชายเนี่ยมารับผิดชอบปรากฏว่า
อือฮึ
ผู้ปกครองฝั่งนู้นก็บอกแบบมันเป็นเรื่องนิดเดียว
ไม่ใช่ลูกเขานี่ที่เจ็บ
ใช่ไหมฮะเนี่ยแหละก็เลยบอกว่าแล้วเจ้าของเรื่องทิ้งท้ายว่าลูกตนยังเดินไม่ได้แต่ฝ่ายหนึ่งมองกลับเป็นเรื่องธรรมดาพร้อมบอกว่าเดี๋ยวก็หายตนก็เลยอยากได้ความยุติธรรมคืนเรื่องมันก็เลยมาอยู่ใน เพจของคุณแหม่มโพธิ์ดำเขา
ค่ะ
เอาอย่างนี้อาจารย์สิ่งที่เราจะถามคือเหมือนกับว่า ไม่ได้พูดเรื่องเพจแล้วนะพูดเรื่องความเดือดร้อนคือถ้าเรามองว่าลูกเราไม่ได้เจ็บอ่ะมันก็เป็นเรื่องนิดเดียวนะอาจารย์
นี่ไม่ต้อง
ครับ
เรื่องเจ็บไม่เจ็บ เอางี้ ถ้าก๊อฟเดินไป
ครับ
แล้วเผลอเหยียบเท้าคนก็ขอโทษไหม
ต้องขอโทษขอโทษนะคะ
มันไม่ต้องถึง
เรื่อง
กระดูกหักกระดูกแตกหรอกแค่เราไปโดนเขาเนี่ยเราก็ขอโทษแล้ว
อาจารย์กำลังจะบอกแค่ว่าถ้าเขาโทรมาก็บอกเขาว่าขอโทษจะดูแลจะง่ายกว่า
คือจริงๆแล้วไม่ต้องให้ใครเรียกร้องเราซึ่งเป็นคนทำอะไรผิดพลาดไป
ใช่ เป็นผู้ปกครองของเด็กผู้ชายคนนั้น
ก็คุณจะพาลูกไปขอโทษ แล้วตัวพ่อแม่ก็ต้องบอกขอโทษแทนลูกต้องเพิ่มเติมไปอย่างนั้นด้วย
มันก็จะได้เป็นเรื่องที่เมื่อมันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นรับผิดชอบอย่างแรก
คือสำนึกแค่นี้แต่การที่ลูกเราไม่ได้เจ็บแต่ลูกเขาเจ็บแล้วเรากลับไปพูดว่าเรื่องเล็กน้อย
ครับ
ดูการพันแผลสิ ดูการที่ต้องใช้เครื่องช่วยเดินสิอันนี้เรียกว่าเรื่องเล็กน้อยเหรอ
นั่นน่ะสิแต่ว่า
บอกแล้วแค่เราเผลอไปเหยียบเท้าคนไม่ถลอกปอกเปิกไม่เจ็บไม่อะไรเรายังขอโทษเลย
เนอะจริงๆถ้าพูดกันดีๆเนี่ยมันคือเรื่องนี้มันมีการขู่ว่าถ้าอยากได้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมอยากได้เงินค่าสินไหมอะไรให้ไปฟ้องศาลเอา
เขาไม่ได้เรียกร้องค่าสินไหม เขาอยากให้มาแสดงความรับผิดชอบว่าเป็นต้นเหตุทำให้ลูกเขาเจ็บ
ความรับผิดชอบใช่
ทำไมไปมองเรื่องของการสินไหมหรือที่ไม่กล้ามาขอโทษกลัวเขาจะเรียกสินไหม
นี่ไงก็เลยไม่เป็นไปได้มา
เป็นไปได้ไหม ก็เลยไม่มา
เอาจริงๆเรื่องนี้นะไม่ต้องถึงแหม่มโพธิ์ดำนะคุณผู้ชมแค่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเรารู้ว่ามันเกิดเรื่องขึ้นต่อให้ เป็นคนในปกครองของตัวเอง
บอกแล้วไม่ต้องถึงแบบพอดำแจ็คดอกจิกก็ได้
บอก <laughs> ตอนรับเนาะแจ็คดอกจิกก๊อปเองทำเรื่องอย่างนี้ดังนั้นคุณผู้ชมเอาเรื่องนี้มาบอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs>
ลูกใครใครก็รัก
ใช่
ย้อนกลับไปนิดเดียวว่าผู้ปกครองเด็กผู้ชายคนนั้นนะถ้าเกิด
ก็ลองกลับกันเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นั่งเก้าอี้แล้วล้มไปแล้วไปโดนเด็กผู้ชายคนนั้นล่ะ
ใช่
คุณจะว่ายังไงคุณจะมองว่าการที่ลูกคุณพันแผลแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยเดินนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยเหรอ
เนาะ
อกเขาอกเราไม่งั้นเขาจะมีเหรอคำว่าอกเขาอกเราอ่ะก็แปลว่าเวลาคนเราคิดอะไรเนี่ยอย่าคิด เพียงแค่มุมเราลองคิดมุมคนอื่นบ้าง ฝรั่งเขาถึงบอกไงที่เขามีสำนวนคำว่า put yourself in other body shoe เอาตัวเองไปอยู่ในรองเท้าคนอื่นก็แปลว่าไปยืนมองในมุมของคนอื่นบ้างอย่ามองในมุมของตัวเองเท่านั้น
ความรู้สึกคนอื่นด้วยถูก
เพราะฉะนั้นจึงมีคำพูดอยู่บ่อยๆถ้าเป็นลูกตัวเองล่ะ
เนาะ
เหมือนกับเรื่องของลำไยไหทองคำจำได้ไหม
จำ
มีคนก็ถามว่าถ้าลูกสาวผู้จัดการเต้นแบบท่ากระเด้าแอนแดแอนแดอย่างนั้นเนี่ยผู้จัดการยอมไหม
จะรู้สึกอย่างไร งั้นก็จบเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องของจิตสำนึก
ใช่
กับความรู้สึกที่เราจงไปอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างเขารู้สึกอย่างไรมันก็จะง่ายขึ้นเนอะอาจารย์
ใช่ จะไปมองมุมเองมองมุมของตัวเองเท่านั้นมองมุมคนอื่นบ้าง
ออกจากมุมตัวเองเนาะ ดังนั้นคุณผู้ชมฝากไว้เรื่องนี้ก็คือว่าอยากให้แค่คิดว่า ถ้าเราอยู่แต่ฝั่งเราเราก็จะมองแต่ประโยชน์จากฝั่งเราเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้อง
ไปมองจากมุมที่ลองเป็นเขาไปบ้างสังคมมันจะน่าอยู่ขึ้นและเรื่องนี้ถ้าจบตั้งแต่ต้นนะว่าขอโทษนะคุณพี่เดี๋ยวดูแลสมมุติบ้านผ่านเดี๋ยวผมไปรับมาส่งทุกวันเรื่องมันจะไม่เป็นเรื่องนะอาจารย์เนาะนี่คือฝากคุณผู้ชมไว้นี่คือเรื่องที่ก๊อฟนำมาเปิด
ถูกต้อง
รายการวันนี้แต่
คือตอนนี้เม็ดสำนึกเนี่ยมันแกนเอาไปเพาะแล้วไม่ขึ้น
มัน <laughs> จิต
จริงๆเม็ดสำนึกเนี่ย
น่าเป็นห่วงเนาะ
มันแกน
ถ้ามัน
รู้จัก คำว่ากระเทยที่ใช้กับเมล็ดผลไม้ไหม มะม่วงกระเทยไงเข้าใจไหม
มันก็จะเป็นแบบไม่
แปลว่าเม็ดของมันเอาไปเพาะพันธุ์ไม่ได้ งั้นตอนนี้สำนึกเนี่ยเป็นสำนึกกระเทยไปหมดแล้วก็คือเป็นสำนึกที่ปลูกไม่ขึ้น
ฝากไว้อย่าให้สิ่งที่อาจารย์พูดเป็นความจริงมันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
มันเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ
แต่เราสองคนอยากให้มันพูดเรื่องนี้เพราะว่าทุกคนจะได้รู้สึกว่า เม็ดสำนึกของคุณอะ อย่า
ควรจะเพาะกล้าได้
ใช่อย่าแกนนะครับอ่ะนี่คือเรื่องที่นำมาเปิดรายการแต่ทีมงานเตรียมเรื่องมาเยอะแยะเลยไปชมวิทยากันครับเชิญครับ
วิจารณ์สนั่นใครคือเหยื่อสาวสวยรัวหมัดใส่หนุ่มฉุนนัดขอมีเซ็กส์
อยากเขาเป็นแฟนเลย20,000กี่ทีนะ
ขอเย็บ
เดือนละ
4 วัน
4 วัน
สาวลวงหนุ่มมาตืบแค้นฝ่ายชายทักจีบขอมีเซ็กส์4 ครั้งแลกเงิน 20,000 ลั่นอยากพบรักแท้
ผมไม่ได้โรคจิตผมขอโทษ ผมอยากมีแฟน
แฟนเหรอ
ผมอยากพบรักแท้
ชาวโซเชียลขยี้ดีเจแม็กกี้ใบเตยเพลงที่มันมีงูออกมาถูกรุมตืบคาผับ ดีเจแม็กกี้ใบเตยดอดแจ้งความปมโชว์ตัวในผับเจอน้ำแข็งซัดใส่แถมยกพวกตืบหลังดีเจประกาศตบกระบาลคนปาน้ำแข็งชาวเน็ตซ้ำเติมเย้ยปากพาสวย
เมื่อกี้เคยปาน้ำแข็งขึ้นมาบนบูธนะฮะจ่าจับตัวมาให้ผมทีฮะผมจะตบกระบาลให้ลั่นเลยนะฮะมาโดน
ขวัญเจอดราม่าปมเปลี่ยนสีผิวทาปากแดงถ่ายโฆษณาลิปสติก โต้กันแหลกเสียงแตกเหยียดสีผิวหรือแค่แฟชั่นขวัญเมคอัพผิวแทนทาลิปแดงเจ้าตัวยันไม่เปลี่ยนโปรโมทลั่น global ตามโจทย์สินค้า หลายเทคนิคหลากลีลาแท็กซี่ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกหนุ่มจีนแฉถูกแท็กซี่โกงเงินแถมทำท่าขู่ขับนอกเส้นทางร้องตำรวจท่องเที่ยวเจอวางสายใส่
โทรไป ตำรวจท่องเที่ยวใช่ไหมเขาไม่ช่วยเลยเขาก็วางสายไปเลย
อีกรายผู้โดยสารใจดีควัก 3,000 แจกแท็กซี่ตกอับดราม่าเมียป่วยลูกพิการรู้อีกทีโดนแหกตาคนแชร์เพียบ ปิดท้ายด้วยเสียงจากแท็กซี่ชูป้ายประเทศไทยไม่เอาอูเบอร์เจอชาวเน็ตจัดหนักตัดต่อภาพสุดฮากสทช.บีบหนักเอเจนซี่ลงโฆษณาบนแพลตฟอร์ม Over the Top เถื่อน ขีดเส้นตาย 22 กรกฎาคมนี้เว็บไซต์แพร่ภาพไม่ลงทะเบียนจี้ Facebook YouTube ชี้ผิดกฎหมายเอเจนซี่ซื้อโฆษณาต้องรับโทษ ศึกชิงแขกรับเชิญ 3 ช่องดังสับกันกลางรายการ
คุณแม่สะดวกคุยไหมคุณแม่อยู่หลายคนเหรอคะแล้วโทรศัพท์ที่ระหว่างวันมีคนยึดไปเนี่ยเขาคืนยังคะ พอจะรู้เรื่องค่ะคุณแม่
เหยื่อทนายชวดเงินเยียวยาปฏิเสธโฟนอินจอมขวัญกลางรายการบกบห. PPTV รับไม่ได้โหนกระแสลิดรอนสิทธิแหล่งข่าวกรรชัยฝากเพจจ่าเคลียร์ยันไม่กักเผยแม่น้องบีมไม่สบายต้องการกลับบ้าน
เรียกได้ว่าวันนี้แซ่บเหมือนกันนะครับอาจารย์คุณผู้ชม เปิดประเด็นกันไปแล้วก็จะขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งแต่หลายประเด็นที่คุณผู้ชมรู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมและอยากคุยกับอาจารย์นะครับ 4642200 หรือ Facebook / เสรีดราม่าก็ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันยาวๆสักครู่เดียวครับ